เจริญพรพุทธศาสนิกชนสมาชิกกลุ่ม Facebook เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ตลอดทั้ง กลุ่ม YouTube เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่าน วันนี้ขอนำคติธรรมเรื่องศรัทธามาแสดงเพื่อเป็นการประดับสติปัญญาเพิ่มพูนบุญบารมีเป็นข้อคิดสกิดใจ เว้นจากการทำความชั่วมุ่งสู่การทำความดีด้วยกายวาจาใจ ศรัทธาหมายถึงความเชื่อที่มีเหตุผล มั่นใจในหลักที่ถือและความดีที่ทำ หรือความเชื่อที่ประกอบด้วยปัญญาพิจารณาหาเหตุผล ศรัทธาท่านจำแนกไว้4ประเภทคือเชื่อกรรม เชื่อผลของกรรม เชื่อความที่สัตว์มีกรรมเป็นของของตน และเชื่อความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ความเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อดังกล่าวนี้เป็นเหตุให้บุคคลเกิดความกล้าหาญได้ เช่น เมื่อเชื่อกรรม เชื่อผลของกรรม และเชื่อความที่สัตว์มีกรรมเป็นของของตน ก็ทำให้มีความกล้าหาญไม่ย่อท้อต่อการทำความดีและความพยายาม หลีกหนีจากความชั่ว เพราะเชื่อแน่ว่าทำดีแล้ว ความดีก็ต้อง มีแน่และต้องได้รับผลของความดีนั้น ส่วนความเชื่อในปัญญาการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทำให้มีความกล้าหาญยิ่งขึ้นไปอีก เพราะเชื่อแน่ว่าเมื่อประพฤติตามหลักธรรมที่พระองค์ได้ทรงสอนย่อมทำให้เกิดผลดีที่พ้นจากความชั่วได้ เพราะธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว โดยไม่ต้องกลัวความเสียหายใดๆจะเกิดขึ้น ด้วยอานิสงส์ของการฟังธรรมในครั้งนี้สุดสู้สั่งและพระเตปัญญังผู้ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา ขอให้ท่านพุทธศาสนิกชนตลอดทั้งสมาชิกกลุ่ม YouTube เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่าน จงมีสุขภาพกายที่ดีสุขภาพจิตที่ดีหมดทุกสุขโรคภัยพยันตรายทั้งปวง มีอายุวรรณะสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลด้วยลาภยศสุขสรรเสริญ มีความเจริญก้าวหน้าในการงานหน้าที่ มีความร่มเย็นงอกงามไพบูลย์ในพระบวรพระพุทธศาสนา เป็นที่พึ่งของพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหาย ปรารถนาสิ่งใดซึ่งเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอสิ่งนั้นจงสำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนาของท่านเถิด ขอเจริญพร